สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า แค่นี้อะนะ เงินกฐินบนต้นกัณฑ์ของจำปาดง โอ้โห เงินมันหายไปไหนหมด เข้ากระเป๋าใช่หรือไม่ แล้วยังมีหน้าไปโหนใส่ใหม่ ต่อยอด ทำเป็นควักร่วมบุญ ทั้งทั้งที่เงินบุญเป็นของ เอฟ ซี ที่พวกแกยักไว้ แล้วตีเนียนเป็นเงินของตัวเอง พวกแกกล้าสาบานหรือไม่ ว่าพวกแกไม่ได้หาแดก ไม่ได้อมเงินบุญของ เอฟ ซี คนโง่เท่านั้นที่หลงเชื่อพวกมัน กฐินผ้าป่าแต่ละวัด ได้ไปเท่าไหร่ ไอ้พวกมิจฉาชีพ ทำบุญคือการแสดง จิกเงินอมเงิน คืออาชีพหลัก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า อยู่ในกระเป๋าของนางเถิกเพียบอะนะ คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ควักออกมาเป็นปึกแล้วบอกเป็นเงินตัวเอง แก๊งเงี่ยนบุญ คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า อยากกินหมากอร่อยของไอ้พวย เดี๋ยวค่อยไลฟ์หน้างานไถเงิน เอฟ ซี อีกรอบ สาบานมันก็ตายคักๆ ดูดีๆใบละแสนนะนั่น ฮ่าฮ่าฮ่า แสนสาหัส ไม่อายเลยเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า ติดแค่นี้ก็บุญแล้ว ส่วนมากโอนมาอมหมด ลูกไอ้อย่าลืมเอาข่าวพ่อกับแม่ทำบุญไปออกข่าวด้วยนะ เดี๋ยวพ่อไม่ดังนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า อยากให้อาจารย์ไพศาลมานิมิตมันสองคนผัวเมียจัง ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ที่คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี ได้โพสต์ข้อความที่ว่า เมื่อคืนพรือย้อนไปฟังแถลงคดีน้องชมพู่ที่อดีตผบ.ตร.ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุข และก็มีจำเลยและทีมหมอปลาร่วมฟังด้วย อาการกิริยาของไอ้จำเลยตอนนั้น จะสังเกตเห็นได้เลยว่ารุน และเวลาที่ท่านสุวัฒน์ แจงรายละเอียด และเหมือนแทงใจจำเลย จำเลยจะเสยผมลูบคิ้วไปมาตลอดเวลา กัดฟันกรามกรอดกอด แม้แต่ทุกวันนี้ เวลามันโมโห หรือสะอึกในความทอแหลของมัน ของตัวมันเอง มันก็จะลูบคิ้ว เสยผมเหมือนกัน คดีน้องชมพู่ ท่านอดีตผบ.ตร.กล่าวว่า มีคนกระทำ และต้องมีคนรับผิดชอบ โจรผู้ร้ายที่ไหน ที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นโจร เป็นคนร้าย และคนร้ายมักจะทิ้งร่องรอย และย้อนกลับไปตรวจดูว่า ตัวเองเผลอทิ้งหลักฐานไว้หรือไม่ ไอ้พลถึงกับกระอักกระอ่วน เสยผม ลูบคิ้วนั่งไม่ติดโต๊ะกันเลยทีเดียว การทำงานของเรา เราไม่จับผิดตัวแน่นอน ก็ให้คนร้ายนอนเครียดต่อไป ใจตู่พองโตทันที จุกรู หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า หลักฐานไม่พอมันจะรอดนะสิ คุณพือเบนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ก็รอลุ้นเอาในวันที่ ยี่สิบ ถ้ายก ไม่ได้หมายความว่ามันบริสุทธิ์นะ แค่ยกผลประโยชน์แห่งความสงสัย มันคือแพะเทา เราก็มาลุ้นกันว่า หลักฐานที่อัยการนำขึ้น น้ำหนักจะมากพอที่จะมัดตัวมันหรือไม่ แต่อย่าลืมนะ พยานเปลี่ยนคำในชั้นศาลก็หลายคน เพราะได้ผลประโยชน์จากไอ้พวย ดีไม่ดี มีคนจะโดนเบิกความเท็จ ตามไอ้พวยเข้าคุกไปด้วย ขอให้มันติดคุก คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้าลงนี้ไม่มีสิทธิ์ประกันตัว ตรงดิ่งเข้าคุก รอสู้อุทธรณ์ในคุก พฤติกรรมมันออกมาจนไม่รู้จะออกยังไงคะพือ จักรวาลมาก จำนนด้วยหลักฐานโทษประหารชีวิต ขออุทานหน่อย ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง อุ๊ย เสียงหนุ่มกรรชัยก็มา มึงมึงตูได้ยินว่ามีคนหลอกยืมเงินคน แล้วไม่ยอมใช้ บ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยง เจ็ดหลักเลยนะมึง คุณพือเบนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เออ นั่นอดี ตูเห็นพูดกันสนั่น YouTube ไผวะ บอกให้ไปฟังเจ๊ออนออนทัวร์ อะไรนี่แหละ ตูก็ไม่เคยไปฟัง เรามาต่อกันที่ทางด้านของทนายสมเกียรติกันต่อนะคะ โดยทนายสมเกียรติได้มีการไลฟ์สด แล้ววิเคราะห์บอกว่า จำเลยนั้นรู้อยู่แก่ใจ ว่าตนนั้นทำอะไรลงไป อย่าพยายามที่จะหลอกคนทั้งประเทศ กบเกลื่อนความหวาดกลัว กบเกลื่อนหน้าตาอันเศร้าหมอง เอาเป็นว่าเราไปรับฟังบางช่วงบางตอนที่ทนายสมเกียรติได้มีการวิเคราะห์ถึงประเด็นนี้กันเลยนะคะ
แห่งกฎแห่งกรรมเนี่ยมันเที่ยงธรรมเสมอจริงๆ หินที่นอนก็เสียเสียชีวิตก็สูง ขึ้นเองไม่ได้ครับพี่วิทูลครับผมก็เชื่อว่าขึ้นเองไม่มีคนเอาไป มีคนเอาขึ้นไป มีคนอำพรางจริงอ่ะผมพูดอย่างนี้เลย นะครับมีคนอำพรางมีคนเอาเด็กขึ้นไป และ ผมขอให้มันได้รับกรรม ผมขอให้มันได้รับกรรม นะครับผมขอให้ไอ้คนชั่วไอ้คนเลวที่กระทำกับเด็กขอให้มันได้รับกรรมตามโทสานุโทษของมัน ขอให้ฟ้าดินเป็นพยาน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ นะครับขอให้ลงโทษ คนที่กระทำกับเด็กผู้บริสุทธิ์อย่างสาสม นะครับ นะครับกฎแห่งกรรมเจ้ากรรมนายเวรเที่ยงธรรมเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ที่มาพูดตรงนี้เกี่ยวกับสามัญสำนึก ว่าคนบางคนรู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรลงไป รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองอ่ะได้กระทำอะไรอะไรลงไปเนี่ยยังพยายามหลอกตัวเองหลอก เอฟ ซี หลอกคนทั้งโลก หลอกคนทั้งโลกครับ สวัสดีแม่อีทนะฮะ นะ ถ้ามีใครก็ตามไปถามว่ามึงฆ่าหรือเปล่าผมไม่ได้ฆ่า ผมไม่ได้ทำ แต่ถ้าถามใหม่ครับ คือถ้าถามใหม่นะครับ นะ ถามใหม่นะ เออ คุณไม่ได้ตั้งใจทำแหละแต่มันเกิดจากความผิดพลาดพลั้งเผลอแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนั้นใช่ไหม อาจจะสะอึกก็ได้ ผมไม่ได้ทำเพราะผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าไง ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้น้องเสียชีวิตไงแต่ถ้าถามใหม่ว่าอืม เออไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจทำหรอกผมรู้แต่ว่าคุณมี ส่วนในการทำให้เด็กเสียชีวิตใช่ไหมอึกสะอึกแน่นอน นะครับคุณริรินนะฮะบอกว่าถ้าเกิดลงโทษจำเลยออกอาการไหมออกแน่นอน ทุกท่านฟังให้ดีนะครับวันนั้นเขาจะใส่กุญแจมือไว้ก่อนก่อนอ่านคำพิพากษา จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลอะไรไปนั่งยืนคุมไว้ก่อนงานนี้อาจจะมีสองสามนาย นะครับ นะ ไม่มีประจักษ์พยานเห็นเขาว่ายกแล้วถ้าไม่มีประจักษ์พยานเห็นน้องเดินตามสุนัขไป มันหักล้างกันได้ไหมครับ คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานอยู่แล้วครับพี่ พี่นักล่าครับ เราไม่ต้องไปหลงหลงประเด็นเลยครับ คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานไม่มี ดี เอ็น เอ ครับ แต่มีวัตถุพยานเชื่อมโยง มีวัตถุพยานสำคัญคือชิ้นส่วนของ เอ่อสิ่งต่างๆในร่างกายของเด็กอยู่กับความครอบครองของจำเลย และชิ้นส่วน ที่ หลุดออกไปจากศพหรือเด็กก็ตามเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนที่มีการกระทำขึ้นใหม่มีการตัดหั่น และบังเอิญชิ้นส่วนที่เจอพบในความครอบครองของจำเลยนั้นมันตรงกัน มันตรงกันครับ เมื่อมันตรงกันมันเป็นการตอบคำถามได้อย่างหนึ่งว่า มันตรงกันมันเป็นคำถามตอบคำถามได้อย่างหนึ่งว่า มันต้องมาจากแหล่งเดียวกัน รอยตัดตรงกันหมดแสดงว่าไอ้ชิ้นส่วนที่พบอยู่ในรถในบ้านในความครอบครองของจำเลยเนี่ยมันต้องมาจากศพ มันต้องมาจากผู้เสียชีวิต คำถามต่อมาครับ ประเด็นที่สองครับ แล้วเมื่อมันเป็นของศพของผู้เสียชีวิตแล้วมันมาอยู่ในรถในบ้านของคนที่ตกเป็นจำเลยได้อย่างไร คำสั่งประเด็นที่สาม ถ้าวัตถุพยานเส้นผมหรือวัตถุชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายของผู้เสียชีวิตมาอยู่กับจำเลยหรืออยู่กับคนที่ ถูกกล่าวหาตรงนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีความใกล้ชิด ต้องมีความใกล้ชิดกับคนตายหรือ จะต้องอยู่กับคนตายไม่ว่าจะก่อนตัดผมหรือหลังตัดผม เข้าใจไหมครับ มันจะต้องมีความสัมพันธ์กันคือ เส้นผมตัวนี้ไปอยู่กับคนที่เป็นจำเลยเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระหว่างตัดผมคือก่อนก่อนตัดผมหรือหลังตัดผมก็ได้แต่มันติดไป โดยที่คนบางคนไม่รู้ตัวว่ามันติดไปคนร้ายมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอ